สวัสดีพี่น้อง ผู้ติดตามดาวโจรสตาร์ ลาวประตูชัยพี่น้องเอ้ย เป็นจังได้มื้อเช้านี่ ดาวโจรสตาร์บ่เข้าพี่น้องมื้อเช้านี่หลุด แต่ลาวประตูชัยเข้าทุกรอบเด้อสุดลาวประตูชัยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้วันที่ ยี่สิบเก้าพี่น้องมื้ออื่นเบิ่งของมื้ออื่นเด้อบัดนี้วันที่สามสิบ แต่ว่าเบิ่งวันที่ยี่สิบเก้าก่อนเขาอยู่ไสแน่ ลาวประตูชัย เขาลูดหาพี่น้องได้สามหาอยู่ สันติภาพ เขาลูด หกกับเจ็ดเลยพี่น้องเขาจ้อลูดพี่น้องเขาจ้อ เขาจ้อลูด หกเจ็ด เป็นเจ็ดหกพี่น้อง สันติภาพ ประชาชนลาวหกหนึ่ง เขาลูดหกเป็นหกหนึ่งพี่น้อง ลาวเอกตาเขาหกหนึ่งแตก แปลว่า สี่ สี่สุดแตกรูดเนาะสุดเล่าประตูใช่พี่น้อง เอาบัดนี้มาเบิ่งของวันที่ สามสิบเด้อพี่น้องเด้อบ่เบาหลายใหญ่ห่างเวลาสิไปหลายก่อน ที่สามสิบมีแตกรูดพี่น้อง เล่าประตูใช่ เก่งมือนี่เก่งมีแตกรูด รับดาวจนสตาร์ จับคู่ หกเจ็ด ที่สามสิบเด้อพี่น้องเด้อของมืออื่นของมืออื่นเช้า สามสิบเมษา หกเจ็ด หกหนึ่ง หกหนึ่งสามสี่ วิ่ง หกเจ็ด วิน หกเจ็ดสามสี่ หกเจ็ดสามสี่วิน วิ่งหกเจ็ด กลมเด่นหกเจ็ด ลาวประตูชัย ประตูชัย จับคู่ หกเจ็ด หกเจ็ดหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ด วิ่ง หกเจ็ดวิ่ง วิน หกเจ็ดหนึ่งเจ็ด วินหกเจ็ดไอ้วิ่งหกเจ็ด กลมหกเจ็ด ลาวสันติภาพ จับคู่ ห้าแปด โอ้ ห้าแปด สี่ห้า ผิดแล้ว แปดเก้า วิ่ง ห้าแปด วิน วินแปดห้าเก้าแปด แปดห้าแปดเก้า ห้าแปด แปดเก้าเรียบร้อย ห้าแปด แปดเก้า ห้าแปดแปดเก้า วิ่งห้าแปด ก้มห้าแปด ลาวสันติภาพ เอาสันติภาพมาแล้วโอ้ยจะเป็น เป็นกันเด้อ ผิดพี่น้องผิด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  ประชาชนลาว เอาลงไต่พี่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นหยังดอกมันลองเขียนอยู่กวางอยู่ ประชา ชน ลาว ประชาชนลาว จับคู่ เอาขึ้นเทิงเอาขึ้นเทิงมาเลยเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ วิ่ง เก้าศูนย์ วิน วินเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ วินเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ วิ่ง เก้าศูนย์ ก้มเก้าศูนย์ ลาเวกตา เอ็ก ตา ถ้า จับคู่ ถ้าจับคู่ หกสี่ หกสี่เก้าแปด เก้าแปด แปดเจ็ด วิ่ง วิ่ง หกสี่วิ่ง วิ่ง วิ่งหกสี่ เก้าแปด สี่ เก้าแปด วิ่งหกสี่เก้าแปด วิ่งหกกับสี่กลมหกกับสี่ แคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอใครเข้ามาแล้ว แคปหน้าจอ พวกเขามารุ่นกัน กดกระดิ่งติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อวานนี้ทั้ง เขา แตกวินเด้อเมื่อวานเมื่อเช้าเมื่อเช้าแตกวินแตกหกหนึ่ง วิน เขาวินเจ็ดหกพี่น้อง เขาเจาะเจ็ดหกแตกหกหนึ่ง เขาเจาะเจ็ดหกแตกหกหนึ่งบ่มีวินครับ วินว่าเขาเอาพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืม แคปหน้าจอไว้ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้ผู้มาใหม่ แล้วจนสตาร์วันที่สามสิบ สองพันเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบ สิบเจ็ดลืมใส่สาพี่น้อง ของเมษากันเลยดอกง่ายๆพี่น้องก็เข้าใจเนาะ ยามลืมก็มีพี่น้อง จับคู่หกเจ็ดหกหนึ่ง แล้วจนสตาร์สามสี่ วิน หกเจ็ดสามสี่ ลาวประตูชัย จับคู่หกเจ็ดหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ด วิ่ง หกเจ็ดกำเนินหกเจ็ด วิน หกเจ็ดหนึ่งเจ็ด ลาวสันติภาพห้าแปด ห้าห้าแปดสี่ห้า แปดเก้าวิ่งห้าแปดก็เล่นห้าแปด วินห้าแปดแปดเก้า ประชาชนลาว เขียนว่าเต็มพี่น้องอ่านเอาเข้าใจเอานะพี่น้องเนาะเก้าศูนย์เก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์วิ่งเก้าศูนย์ กลมเล่นเก้าศูนย์ วินเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ ลาวเอกตา หกสี่ เก้าแปดแปดเจ็ด วิ่งหกสี่กลมเล่นหกสี่ วินหกสี่เก้าแปดเอาพี่น้องแคปหน้าจอแคปหน้าจอให้เข้ามาแล้ว อย่าลืม ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้มีโชคมีลาภกันทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อให้โชคดีมีชัยกันทุกคู่ทุกคนลำลำเรื่อยๆกันทุกคู่ทุกคน ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจน พอกันสุดต่อไปพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี